สวัสดีครับ นี่คือคลิปต่อนะครับเลยฮะ คนเบาใช่ไหมฮะคนเบา เอาคุณมี่ครับ อยู่ไหมครับ
ผมลืมกด เด้งเลยเย้
เย่
โอ้ยเกือบเด้ง
ชาวล็อก
มาทีนี้คนเบาโดยเฉพาะเลย
คนเบาเหรอครับ
ครับ ขอผมทำภารกิจหน่อย
ผมก็จะทำเหมือนกันนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแรกเหรอแรกเหรอแรกเหรอ แรกเหรอ กูได้ทำภารกิจ
เดี๋ยว
เสร็จเฮ้ยยิงนัดเดียวเสร็จภารกิจไป3 อันเลย
แน่นอน
ผมเอาชนะคุณ ก็ถือว่าจบภารกิจนี้แล้ว
เอาหัวมานี่ สัตว์ ไหนบอกว่าจะเอาภารกิจไง
ก็เนี่ยครับภารกิจผมเสร็จแล้ว
ก็มาสิครับ ผมจะเอาบ้าง
เดี๋ยวให้ผมยิงคุณก่อน
ไม่ต้องเลย
จบไหม
ไม่จบ จบไปแล้วอันหนึ่ง
มีภารกิจอะไรบ้างเหรอเนี่ย
โอ้ คิว2ครั้ง ดับเบิลคิว1ครั้ง ไรเฟิลจะจมคลิก1ปืนกลเบาสำเร็จไปแล้ว ไปไหนครับ คุณไปไหน คุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหนครับ
ผมวิ่งเข้าไปทำอะไรอ่ะ
คุณจะยิงผมสิครับ
ไม่ผมยิงโต้ตอบคุณให้คุณรู้สึกไงว่า ผมอยู่นี่ไอ้แซดอยู่นี่อย่างเงี้ย ความหมายอย่างนั้นครับ ครั้งนี้ผมต้องชนะนะครับเพราะผมจะได้เสร็จภารกิจ
แล้วถ้าผมไม่ให้ล่ะครับ
ก็ตายใส่สัส โอ้ยปก
อุ้ย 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 เกลียดเอ้ย เอาพกมาเหรอ
มันเจ้าจอด
เอาหัวคุณมาครับ ผมจะไรเฟิลจะโจมยิงคิวคุณ ปุ่ม ปุ่ม อ้าว
เอาคิวใครกันแน่เนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันอยู่เจอไอ้ ผมใจ
ถ้า ID เก่าผมไม่โดนแบนนะครับ ผมจะเอาโปรเดิน
ใคร สั่งให้คุณใช้โปรอ่ะ
ผมจะเอาโปร เดินทะลุลูกกระสุนมาใส่คุณเลย เป็นโปรที่ผมเอามาจากเกมอะไรไม่รู้จำไม่ได้
แมมมอส
คงงั้นมั้ง
เว็บบางบอ
คุณ
มีอะไรเด็ก
ผมขอคิวคุณทีหนึ่ง
เฮ้ยเลือดน้อยๆอยู่จ้า
สำเร็จภารกิจ
ทำแบบนี้ไหมอ่ะ มึง
ไม่ให้อะ
ชีวิตมึงเนี่ยก็มึงแล้ว
แน่ใจ
พ่อตาย
เฮ้ยจะล็อก
คุณรู้จักไอคอนไหมครับไอคอนแคส
พอรู้จักแต่ไม่เคยเล่นอะ
อะไรไม่เคยเล่นนี่ เขาบอกคนถ่ายคลิปไม่ได้มาเล่นให้มึงดู เอ้า เหี้ย
เหรอ คนไหนคลิปเหรอ ผมก็นึกว่าเกมสิ
ถ่ายคลิปเกมมาป่ะเนี่ย
เห็นเพื่อนผมไอ้จูพานิชเขาบอกว่าคุยเหลือเกินกับคนนี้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  เป็นอะไรเซ็งมากเซ็งจิต เซ็งจิตของเขาว่ามหาปลัยเซ็งจิตโผล่มาทำไม โผล่มาทำไม โผล่มาทำไม
นั่นแต่ว่ามันเป็นไรเฟิลจู่โจมละคุณนะผมนะ
ล่ะ
มันแรงกว่าแต่ว่ามันแรงดีสูงกว่า
ถ้าผมไม่ใช้อะปุ้ม
โอ้ยโอ้ย อ่ะโอ้ยมึงใช้เลยอ่ะเบอร์นั้นเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูใช้กลบอลให้ดูใครนะไอ้นะ
ห้ามบุกฐานห้ามบุกฐานเอา
เออ
อยู่สู้กันเฉพาะข้างบน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหรอ เหรอไหนอะปุ้ม ไหนอะ
นี่เขาเรียกว่าลุกครับ
เหรอ
นี่เขาเรียกว่าปล่อยให้ก่อน
ตรงไหนอะ
แบบไม่เคยเกรงกลัว
ตรงไหนคุณไม่เคยเกรงกลัวผมตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมไม่เคยเกรงกลัวคุณแต่ผมเคยเกรงกลัวคุณสักเมื่อไหร่ ตุ้ย
อะไรของมึง
ผมชอบพูดมั่วโอเคไหม อยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน เขาบอกว่าสนามรบข้างบนมันไล่ฐานคนอื่น
ข้างบนไหมครับข้างบนไหมครับ
แล้วบอกว่าห้ามบุกฐานคนอื่น
ไม่ได้บุกเขาเรียกว่าเดินไปอ่ะเดินไปเข้าทางเลย
ทุย เหมือนกันเลย อย่าเล่นพันนี้อย่าเล่นพันนี้
อันไหน
พัดเมื่อกี้อะ
ชิบว่า
<laughs> ผมไม่ใช่หมา
เอ้า ไม่ได้ทำอะไรดีตายแล้ว
แล้วคุณยิงหาป้าเหรอครับ
ยิงหาป้า ไม่รู้ว่าป้ามันอยู่ไหนผมก็เลยยิงดู เลยเจอป้า
เฮ้ยมาไงอะมาไงอะมาไง เฮ้ยเฮ้ยมาไงอะมาไงอะมาไงอะ
เอาอ้วก
โอ้ยเยอะแล้วเยอะแล้วปุ้ม พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย ปุ้ม
น้อยกลางไปอยู่ฆ่าตัวตาย
เย้ น่าจะแยกเป็นสองคลิปเนี่ยของคลิปนี้จบละ จบคลิปนี้เสร็จเลย ยิงทำไม ผมมาทำไมผมมาทำไม ปุ้ม ปุ้ม ปุ้มโอ๊ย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 ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้ยิงนะเมื่อกี้ไม่ได้ยิง ปุ้ม
อุ้ยชิบอุ้ย
สัตว์เอ้ย ทำไรเมื่อกี้ทำไรเมื่อกี้เมื่อกี้ทำไร ผมก็อยู่วันนี้ไงครับ
นั่นนะพาคน เห็นไหมบอกแล้วไรเฟิลสู้ผมไม่ได้หรอก
โอเค แน่ใจ
นี่ไงผมใช้ไรเฟิลกับคุณนะโอ้ แบบ แบบไอ้ยา
เทรนเนอร์แข่งกับผมไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาไงอะมาไงอะมาไง
ไม่ใช่เสีย ผมไม่ได้เรียนเร็ว
แล้วคุณมาไงอะเมื่อกี้
ก็เดินมาเลยครับ
คุณมาไง คุณมาอย่างไงนั่นคือคำถาม คุณโผล่มาจากไหนสวรรค์วิมานขุมนรกไหน นรกขุมไหนก็ได้ เกิดยังครับ อุ้ย
ตามคุณมาตลอดนะครับ
สัตว์
ผมเป็นยมทูตแล้วผมเดินตามคุณมาตลอด มองหน้าคุณด้วย มองหน้าก่อนตาย
งั้นผมเป็นอุซากินารุโตะ เอ้ยใช่ป่าวะ จำชื่อคน จำชื่อไม่ค่อยได้ หรือไม่ก็คุโรสกิอิจิโกะ ไอสัตว์ปลดปล่อยวันใคร
ไอ้เหี้ยนี่กำลังฆ่าตัวตายไอ้เวรนั่น ไม่เก่งนั่นเลยนะ เอาไม่ตายอุ้ย เอาเหี้ย หาพ่อ หาพ่อ
ผมมันคนเกรียน อย่ารอบนี้ผมทิ้งระเบิดครับ คุณอยู่ไหนอะ คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหน
แบบเลือดน้อยอยู่เมื่อกี้
คุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหน
เหี้ยตายเอาพ่อ
พ่อผมก็อยู่ดีมีสุขครับ โอเครอบนี้ผมไม่ฆ่าคนตายละ
ฆ่าคนตาย อุ้ย
ปุ้ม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  อุ้ย
จบไหมครับ
ไม่จบครับผมต้องแก้แค้น
ผมจะรอคุณนะ วันไหนที่คุณชนะผมแปลว่าวันนั้นคุณเก่ง
แน่ใจ
แต่ว่าวันไหนเมื่อคุณแพ้ผมผมก็ไอ้กากครับ
เอาไหมครับโปกับโป
โอ้พ่อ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  โอ้
พ่อผมยังอยู่ดีมีสุขครับจำไว้ด้วย
โอ้พ่อ
เอาไหมครับเดี๋ยวผมให้โปเดินทะลุ ส่วนผมโปวาเลตครับ
มาเนี่ยพ่อ
โปยิงต่อเนื่องของบาเลตพร้อมกับยิงแรงขึ้น8เท่า
อ๋อ
เอาไหมล่ะ
อ๋อ
แต่ผมไม่ให้ปืนโปเดินทะลุนะ โปเดินทะลุกระสุนนะ คุณจะซ่อนตรงไหนก็ได้ผมมีโปยิงทะลุ แถมมีโปมองเห็นทุกที่ด้วย บายบาย ปุ้ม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  อือชัก
ชนะใครกันแน่เหี้ยเหี้ยนี่มันยิงกูอยู่ได้
มา
แต่สุดท้ายกูก็ชนะมัน
50 วิสุดท้ายปอกแป๊ก เอามีดดีกว่า
มามีดมามีดมา
มา เนี่ยมีด
มีดพอไหมเปลี่ยนแล้วเนี่ย
เฮ้ยหมวกกูไอ้สัส
หมวกหลุดหมวกหลุด หมวกหลุดหมวกหลุด หมวกหลุดหมวกหลุดมึงรู้ตัวไหมเดี๋ยวเอามีดดีๆดิไม่เอานี่ไม่ใช่มีด
เฮ้ย ปอกแป๊กพอกับมีดถูกไหม M7 ก็ได้ M7 ก็ได้ มีดพาหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยสร้าง ID ใหม่ มาใช้มีดคู่แทน หรือไม่ก็ไปยืมของเพื่อนที่มีสายยามีดคู่ไดโนเสาร์ เอื้อซาด โน เปิดโปรตายรวดดีไหมเนี่ย
3 1
น่าจะเปิดโปรตายรวดเนาะ เกิดปึ๊กตายปัก ผมก็ตาย
ใคร
คุณก็ตาย
เอาแล้วมึงจะเล่นกันทำไมวะนะ
เอ้า ก็บอกแล้วไง โปรตายรวด มันรวดจริงๆ
คน ทำไมไอ้แทรกซึมแทรกซึม
จบแล้วครับ